สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังอีกเช่นเคยครับ Whisper of the Heart วันนั้นวันไหนหัวใจบรรเลง เชื่อว่าใครเกิดช่วงยุค เก้าสิบห้า ไปจนถึงปี สองพัน ถึง สองพันสาม ต้องรู้จักเรื่องนี้กันแน่นอน เพราะถึงแม้ตัวเมะเรื่องนี้จะมีให้ดูในแอปแล้วก็ตาม ก็ยังไม่มีใครรู้จักเรื่องนี้เท่าที่ควรนะครับ เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยจะรู้จักนะ ซึ่งปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็ได้มี Live Action ออกมาให้ได้ดูในวันพฤหัสที่ผ่านมา จากใจคนที่ชอบเมะเรื่องนี้เอามากๆ อย่างแรกที่ต้องบอกเลยคือ <coughs> เสน่ห์จางมากๆ แทบหาไม่เจอเลย เรียกว่าต้นฉบับอนิเมะเสน่ห์แบบไหน Live Action เรื่องนี้ทำให้หายไปเกือบจะทั้งหมดเลย แม่ เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจริงๆนะครับ ที่สามารถลบเสน่ห์และมิตินะของตัวละครกับตัวหนังไปได้แทบจะเกือบทั้งหมดนะ หาได้ไม่ยากเลยครับ เก่งจริงๆนะ หนังที่ทำแบบนี้ได้นะ ก็ตอนเห็นชื่อเรื่องก็ชื่อตัวละครก็ในตัวอย่าง คือนึกว่าเขาจะนำตัวละครจาก ทู ดี เอ่อ จากอนิเมะในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ยมาร้อยเรียงบรรเลงเสียงหัวใจและสร้างสีสันกับชีวิต ให้มีเนื้อหนังดูสมจริงนะ ให้กับตัวละครมากขึ้น แต่พอเข้าไปดูก็ อืม อ่า ในฐานะแฟนฟันแท้ เอ้ย แฟนพันธุ์แท้ของสตูดิโอจิบลิขอพูด และออกตัวตรงนี้เลยว่า ปล่อยให้เป็นตำนานแหละดีแล้วครับ อย่านำมารีเมคหรือทำ live action เลย ปล่อยให้มันขึ้นหิ้ง ฝุ่นเกาะอยู่แบบนั้นแหละดีแล้ว อย่านำมาปัดกวาดเช็ดถูซ่อมแซมอะไรเลย เรื่องบางเรื่องปล่อยให้มันอยู่ที่ของมันน่ะดีอยู่แล้วครับ สภาพเดิมๆของมันนั่นแหละ นะ ยิ่งถือมันลงมายิ่งชำรุดพล็อตเก่าๆนำมาใช้ใหม่ทำความสะอาดนิดหน่อย ปรับแต่งนิดหน่อย มันก็ไม่ได้รู้สึกสนุกขึ้นเลย คือเราเห็นพล็อตแบบนี้มาแทบทุกปีเลย มันขาดเสน่ห์จนไม่มีอะไรน่าจดจำกับตัวหนังและไม่ช่วยให้ผมนึกถึงอนิเมะเลยสักนิด เพราะว่าเมะเขาทำมาดีเกินไป แถมหนังก็พยายามให้ใกล้เคียงเมะมากที่สุด แต่ก็คิดว่านะ คงทำคิดว่าตอนที่ผมเห็นตัวอย่างอะ คงไม่น่าจะถึงขั้นนั้นว่ะ เพราะว่ามันติดคำว่า Live Action ใช่ครับ ผมเข้าไปดูมันก็ติดคำว่า Live Action ซึ่งมันพยายามให้เราดูแล้วเหมือนดูหนังรักแฟนตาซี แต่มันไม่แฟนตาซีเลย แม้เออไอพวกอนิเมะเนี่ยยังดูดูดีกว่าดูดีกว่ามากเลยครับ เผลอๆตัวหนังเนี่ยยังให้กลิ่นอายเหมาะแก่การทำเป็นอนิเมะ มากกว่าด้วยซ้ำ โครงสร้างมันมีเอ่อความแฟนตาซีปะปนอยู่ด้วยแถมหลายจุดมากที่เห็น คือ เยอะมากครับแม่งดูแล้วควรเป็นอนิเมะมากกว่า ขัดใจมากครับบางซีน เหมือนเขาพยายามดึงจินตนาการมาใส่ในหนังแต่มันดันเล่าออกมาทำออกมาได้ไม่สุด ต่างจากอนิเมะที่ใส่จินตนาการเล่นได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวความสมจริง แต่อันนี้เหมือนเขากลัวเรื่องความสมจริงมากเกินไป จนมันขัดขัดเบื่อเบื่อเยอะมากๆย้ำว่ามากๆมันทำให้หนังทำออกมาได้แบบขาดขาดหายหายอย่าง เสน่ห์ที่สัมผัสได้เลยว่าอนิเมะแม่งอิมแพคกว่ามากๆแต่เรื่องนี้กลับขาด เสน่ห์หลายอย่างไปทั้งบททั้งตัวละคร character ลูกเล่นที่เมะทำได้หนัง ก็ทำได้ครับแต่หนังกลับจำกัดตัวเองเอาไว้ หนังเลยดูแล้วรู้สึกว่าน่าเบื่อจำเจธรรมดากว่าที่คาดไม่มีอะไรน่าแปลกใหม่ ทั้งสไตล์การเล่าเรื่องที่เมะทำได้ดีแต่นี่ดีอันนี้ก็ดีนะ แต่ไปทางค่อนข้างแย่มากกว่ายิ่ง ซี จี นี่คือลอยชัดเจนมาก แถมภาพบางฉากรู้สึกได้เลยครับว่าตัดแปะตัดต่อเอาแต่ก็ยังดีครับหนังยังคุมโทนและบรรยากาศด้วยแสงสีธรรมชาติให้เราได้เสพกันจนลืมเรื่อง ซี จี การตัดแปะภาพไปแต่โทษทีครับจังหวะการเล่นแสงกับการตัดต่อแล้วก็ เล่นกล้องแพนกล้องจังหวะมันผิดไปนิดหน่อยจนเกือบแย่อ่ะอืมยิ่งการตัดต่อยิ่งแล้วใหญ่เลยครับขัดอารมณ์จัดๆหงุดหงิดสุดๆ jump cut เก่งมากขยัน jump cut เหลือเกิน ซีนบางซีนกำลังบิ้วอารมณ์ให้ขึ้นได้เลยครับอยู่ๆตัดแบบ ไปอีกสถานที่ หูกำหมัดเลยครับบอกตามตรงบวกกับบทหนังที่ผิดหวังเป็นที่สุด ประเด็นก็เล่าแบบเละเทะมากไม่เรียบเรียงลำดับการเล่าไม่ขยี้ไม่ว่า นะแต่อย่างน้อยช่วยเรียบเรียงประเด็นหน่อยเถอะนะ ประเด็นมันชัดเจนมากครับแล้วก็รู้ตัวว่ากำลังนำเสนออะไรแต่นำมาเรียบเรียงเรียงลำดับ เป็นเรื่องราว ที่ เห่ยอ่ะมันเห่ยแถม รวมกับพล็อตเรื่องแล้วมันดูเชยไปอ่ะ อย่างการให้กำลังใจคนมีความฝัน นะให้คำถามที่แม้แต่หนังยังตอบไม่เคลียร์ว่าฟังเสียงหัวใจตัวเองหรือยัง ทำในสิ่งที่ชอบถึงที่สุดแล้วหรือยัง เราละทิ้งตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่สนุกกับสิ่งที่เรารักและสิ่งที่เราทำไหม ใช่ครับผมก็อยากจะถามหนังเหมือนกัน คุณสนุกไหมครับ หนังเรื่องนี้คุณสนุกไหมครับตอนคุณทำ ตอนคุณตัดต่อคุณสนุกไหมครับ นะ แง่คิดแง่มุมที่ให้มันดีนะครับแต่ ก่อนจะถามคนดูถามตัวเองก่อนเถอะครับว่าทำดีแล้วหรือยังสนุกไหมอะหนังอะเออคนดูเคลียร์แล้วครับแต่หนังมันไม่เคลียร์ว่ะเพราะว่าบางจุดจบได้จบครับมันจบได้เลยแต่เขาไม่จบยังจะต่ออีกนะครับยืดไปอีกเออ จริงๆมันจบได้ตั้งแต่ตรงนั้นแล้วครับยังจะมีต่ออีกและดันไม่ใช่เรื่องที่อยากรู้ด้วยครับกระชับหน่อยจะดีมากๆเออถึงมันจะกระชับผมว่ามันก็ไม่ได้ดีครับ เพราะว่ารสชาติหนังแม่งจืดตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับมันไร้มิติแบบสิ้นเชิงไม่สามารถทำคนดู ดึงอารมณ์คนดูให้ถึง ให้ถึงจุดที่มันควรจะจะถึงได้อะครับ ก็ หกจุดเก้า เต็มสิบนะให้คะแนนไว้ก่อนเดี๋ยวลืม มันก็มีมุมนะครับมันก็มี มุมดีๆเยอะนะครับแล้วก็มีมุก นะมีมุกเยอะนะมีมุกมาค่อนข้างที่จะดีเลยมียิ้มแห้งๆขำได้อยู่ก็ให้คะแนนในส่วนนี้ครับถือว่า entertain ได้อยู่ ถึงตัวละครจะขาดมิติและเสน่ห์ไปมากแต่อย่างน้อยๆ ก็ นะนักแสดงก็ช่วยแบกพอสมควรนะ แต่ทรงนี้แบกดูยังไงก็แบกไม่ไหวว่ะดูจากการตัดต่อการ เรียงลำดับในการเล่าแล้วก็ตัวบทแต่ acting พวกเขาทำออกมาดีนะช่วยเพิ่มสีสันได้พอสมควรครับถึงจะไม่สามารถชักนำคนดูให้ถึงอารมณ์ได้ และเข้าใจในตัวละครได้มันรู้สึกว่ามันไร้ความตรึง ตรึงตราตรึงใจไปหน่อย ดูแล้วไม่ดุไม่ดุดัน นะรู้สึกไม่ดุดันแต่ที่ดุดันไม่เกรงใจใคร คือเพลงครับอันนี้ผมชอบ การเล่นเชลโลด้วยเอ่อ นะผมชอบมากการเล่นเชลโลเล่นกีตาร์ ผมชอบซีนซีนหนึ่ง เล่นเชลโล เปิดเหมือนเหมือนคล้ายเปิดหมวกอะครับเล่นเชลโล มีกีตาร์มีไวโอลินมีเอ่อ เยอะแยะมากมายโอ้โห มีออร์แกนมีนู่นนี่นั่นเอ้ยออร์แกนมันใหญ่ไปโทษที <laughs> ออร์แกนมันใหญ่ไป เออนะก็อันนั้นนะผมชอบครับ ผมเป็นคนที่รักเครื่องดนตรีแล้วก็ ผมฟังบางส่วนมันฟังแล้วบาดหูมากๆแต่ตัวหนังก็เล่าออกมานะครับได้เล่าออกมา แบบดุดันไม่เกรงใจใครว่าตัวละครขาดความสนุกในการเล่น ดนตรีมันเครียดกับดนตรี จน เออเขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนจากสิ่งที่ชอบ ให้กลายเป็นความเครียด ที่เน้นแต่ความ perfect ไม่ได้สนุกไปกับมัน ซึ่งใช่ครับ พอตัวละครเป็นอย่างนั้นนะเสียงดนตรีที่เล่นออกมามันบาดหูมาก และผมฟังแล้วมันบาดหูจริงๆ แต่พอมาเจอสิ่งที่ทำให้หัวใจเริ่มบรรเลงและร้อย เรียงตัวโน้ตออกมาเป็นเสียงดนตรีอันไพเราะได้และทรงพลังได้นั้น ซีนนั้นแหละครับ ฟังแล้วมันรู้สึกว่าดุดัน มาก มันเป็นเสียงดนตรีที่ออกมาจากใจจริงๆ ไร้ซึ่งความบาดหู และสนุกไปกับมัน ในส่วนนี้ผมชื่นชมนะครับ หนังจากใจจริง เล่าในส่วนนี้ได้ดีมาก เขาเล่าเสียงดนตรี ไปพร้อมกับตัวหนังสือให้ออกมาเป็นเสียงหัวใจ ได้ ส่วนนี้ผมยอมรับครับ แต่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือไม่ผ่านครับ ร้อยเรียงเรื่องราวออกมาเป็นบทเพลงพร้อมผ่านตัวหนังสือไม่ผ่านครับ ส่วนที่เหลือคือไม่ผ่านเลยครับ ถ้าเขาเรียงลำดับดีๆ ใจเย็นๆ รับรอง เสียงดนตรีและตัวหนังสือเหล่านั้นจะบรรเลงหัวใจออกมาได้ดีแน่นอน เสียดายครับ บารอน ตัวละครบารอนด้วยนะ ไอในอนิเมะดูมีจินตนาการและมีมิติมาก มีเรื่องราวให้ร้อยเรียง ในนี้แค่กล่าวถึงเรื่องเล่าที่ไร้เสน่ห์แต่กลับมีมิติเล็กๆ สรุปหนังเรื่อง Live Action เรื่องนี้ ขาดความน่าจดจำ รักคนไกลก็อืมมันก็รักคนไกลแหละ แค่นั้นแหละครับ ยังบรรเลงทุกตัวโน้ต บรรยายทุกตัวหนังสือออกมา ถึงคนดูและตัวละครให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ ไม่ดีเท่าอนิเมะ ขาดเสน่ห์ การดำเนินเรื่อง ไม่มีชั้นเชิงอะไรทั้งนั้น และไม่มีความทันสมัยเลย ถึงแม้ว่าจะเล่าในช่วง เอ่อ เวลาปี หนึ่งเก้าแปดเก้า กับ หนึ่งเก้าเก้าแปด สิบ ปี นักแสดงก็แสดงไม่ได้เต็มที่ ดึงศักยภาพของนักแสดงออกมาได้ไม่ถึงที่สุด ก็ตามนั้นแหละครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยครับผม ถ้ารีวิวไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็นะ บางคนอาจจะชอบ แต่ผมไม่ค่อยจะชอบนะ ส่วนในเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยจริงๆ ผมห้ามไม่ได้นะครับ แล้วก็เสียงไอผมเสียงอะไรตอนนี้ผม ผมเพิ่ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร กินน้ำขิงเข้าไป มันเลยแสบคอนะ มันเลยไอบ้างนะ ก็ขออภัยไว้ด้วย แล้วก็มีเสียงแหบๆด้วย ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ กินน้ำขิงเข้าไป เจอกันคลิปถัดไป Adios.